สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าขายนะครับ อันนี้เป็นมีด ทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ เป็น มีดอีเหน็บม้งนะครับ รุ่นใหญ่ครับ ใช้ฟันหนักได้เลยลุยได้เลยนะครับ ไปไร่ไปสวน ผมจะยาว 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วครับ ด้ามจะยาว 5 นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างนะครับ 2 นิ้ว 2 นิ้ว 6 หุ่นนะครับ ความกว้างครับ สันหนา 6 มิลครับ ตามไม้พยุงลายสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจ โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ลงราคาให้นะครับ ขาย วันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับ ขายนะครับ ผมครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมครับ เห็นไหม ครับไม้ไผ่ครับ ครับ หลังจากฟันไม้ ขาดแล้วนะครับ มาดูคมครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ คมยาว 2 นิ้วนะครับ 1 ฟุตครับ สันหนา 6 มิล กว้างนะครับ 2 นิ้ว 6 หุนนะครับ ด้ามยาว 5 นิ้วครึ่ง ไม้พยุงครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาครับ 2 4 6 8 9 10 ทั้งโมเซและก็รูร้อยเชือกนะครับ สนใจโทรมาได้นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ มีฝักท่อ PVC ให้หนึ่งอัน ผูกเชือกรัดเข็มขัดให้อย่างดีครับ อุ๊ย ครับ สนใจโทรมาได้ครับ ที่จะลงเบอร์โทรให้ ครับ ไม่มีหลุดครับ ปลอดภัย สนใจโทรมาได้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางด้วย ขอบคุณครับ